สวัสดีครับผมและตอนนี้ก็ก็อยู่กับส้มส้มนะครับ และวันนี้ครับผมและวันนี้เราก็จะมารีวิวเอ่อ จระเข้ใส่ถ่านนะ ผมเคยรีวิวแล้วนะ แต่ว่าตัวนั้นอ่ะจะเป็นตัวสีฟ้าๆแต่ว่ามันมีปุ่มเอาไว้กดด้วยนะ แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นจระเข้ใส่ถ่านอีกตัวครับผมว่าไม่มีปุ่มนะ แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะตัวใหญ่กว่าหรือเปล่า นี่ก็จะมีฟังก์ชันนะ เอ้ย นี่ ก็ผมลืมบอกชื่อกล่องเหมือนเดิมครับผม อันนี้ก็จะใช้ชื่อว่า เอ่อ ดูข้างบนก่อน นี่ก็จะใช้ชื่อว่า Animal World Crocodile นี่ ดูฟังก์ชันเลย ฟังก์ชันก็จะมีแบบว่า มีเสียง มีไฟ แล้วก็ปากสามารถขยับได้ สามารถขยับหางได้ นี่ แล้วก็สัอันนี้คือวิธีต่อหางนะ นี่ หน้าปกกล่องก็ประมาณนี้นะ สวยอยู่นะ เหมือนเหมือนเป็นป่าชื้นที่อยู่อาศัยของจระเข้ นี่ นี่ ตรงนี้ครับผม ก็จะใช้ถ่าน สอง เอ สาม ก้อนครับผมอะ โอเคครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เรามาแกะกันเลย นี่ในเซ็ตก็ประมาณนี้นะ นี่ตัวออกมา นี่ออกมาก็ตัวใหญ่อยู่ครับผม แล้วก็ส่วนหาง ส่วนหางติดอะไรเนี่ย มันมีลวดด้วยครับผม อ๋อ มันต้องปลดปลดลวดลวดด้วย โอเค ออกออกมาได้แล้วอ้าว เอายังติดอยู่ โอ้ย ปลดลวดยังไงวะ ให้มันออกเนี่ย ปลดผมเป็นคนหนึ่งที่ปลดลวดไม่เป็นนะอ่ะเอาอ่ะออกมาแล้ว นึกว่าจะปลดเรื่องไม่เป็นซะอีก มันมีลวดมาให้ด้วยนะ เพื่อเอาไว้ติดกันนี่ นี่ ตัวจระเข้ แล้วก็ส่วนหางนะ ส่วนหางก็สั้นเหมือนเดิมนะ นี่ ส่วนหางนี้เป็น สามารถขยับได้อย่างนี้นะ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาประกอบส่วนหางกันเลย โอ้โอ้ได้แล้วครับผม ประกอบง่ายครับผม ประกอบง่ายอะปลาประกอบง่ายไม่ใช่ปลากรอบ ปลากรอบนี่เห็นเห็นแล้วหิว โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลย รายละเอียดก็เหมือนจระเข้ของจริงเลยนะ นี่ก็จะเป็นตัวสีเทานะ อ้อที่จริงมันมีสองสีครับผมมีสี มีสีส้มกับสีเทาแต่ผมได้สีเทามานะ เพราะว่าที่ร้านเขามีแต่สีเทาหมดเลย นี่ก็จะมีเป็นปากสีเหลืองอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีสีเหลืองตรงลายมันนะ ทำมาสมจริงหน่อย ใต้ท้องก็จะมีอ้าวลำโพงอยู่ไหนนี่ลำโพงก็อยู่ตรงท้องตรงนี้นะ โอ้ผมบัง ผมบังขอโทษนะ โอเคก็บอกเดี๋ยวเรามาแกะใส่ถ่านกันเลย นี่ก็จะใช้ถ่าน สอง เอ สาม ก้อนนะ นี่ตัวนี้ก็ตัวใหญ่อยู่ก็ผมก็เลยใช้ถ่าน สอง เอ สาม ก้อน ปิดฝาท้องสีขาวของมันครับผม อ่าได้แล้วปิดฝาง่าย <laughs> รู้สึกว่ามารู้สึกว่ามาที่นี่ก็ง่ายขึ้นเลยนี่สวิตช์อยู่ตรงนี้นะ นี่อันนี้ก็จะเป็นอีกเสียงเสียงหนึ่งนะ นี่เห็นไหมปากขยับได้ลิ้นขยับได้ ตาก็มีไฟด้วยนะเท้าก็ขยับได้ หางก็ขยับได้ด้วยนะนี่ เดินเร็วมากเลย อ่ะอะไรบางวะ เดินเร็วมาก ก็เดินเร็วอยู่นะ แต่เดินเร็วกว่าจระเข้สีน้ำเงินอีก แล้วก็เพลงมันก็เป็นเพลงอย่างนี้นะ เพลงเหมือนการ์ตูนเรื่องหนึ่งเลยคุ้นๆ ก็หาซื้อก็ได้ที่ร้านของเล่นหรือไม่ก็ Shopee ก็อาจจะมีขายครับผมฮะ ดิ ก็เดินประมาณนี้นะ ก็สามารถเลือกสีได้นะสีส้มกับสีเทา โอเคครับผมอันนี้ก็คือจระเข้ใส่ถ่านนะ โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย